ส่งรถตัดหญ้าแพงโกล่าช้างแทรกเตอร์กันอีกแล้วค่ะ วันนี้น้องอังจะพาไปเช็คอินที่จังหวัดกาญจนบุรีกันค่ะ รถตัดหญ้าช้างแทรกเตอร์ตัดหญ้าได้หลายชนิด หญ้าที่ลักษณะคล้ายต้นข้าว หญ้าขน หญ้ามันมาเลหญ้ากินนี่ หญ้าหลงซุปเปอร์ ลูกค้าจะนำไปตัดหญ้าข้างแปลงอ้อย หญ้าข้างทาง หญ้าหน้าบ้าน หรือแปลงหญ้าที่ลูกค้าปลูก รถตัดหญ้าช้างแทรกเตอร์ก็สามารถตัดได้ดีอีกด้วย คุ้มค่า สะดวกสบาย กระบะบรรจุหญ้าได้เยอะ ตัดแป๊บเดียวก็ได้เต็มกระบะแล้วค่ะ กระบะสามารถเปิดออกได้ถึง 3 ด้าน ราคาเป็นมิตรกับเกษตรกร หากลูกค้าท่านใดสนใจรถตัดหญ้าช้างแทรกเตอร์ เข้ามาชมสินค้าตัวจริงได้ที่บริษัทช้างแทรกเตอร์สุพรรณบุรีได้เลยนะคะ หรือติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 080-069-7097 เบอร์น้องอังได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ